คือวันเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือเจ้าของร้านนะคะ จะมาใส่ชุดคู่กับพีนั่นเอง คือมีชุดมาใหม่เยอะมากนะคะ หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยพี่ๆถามมากันว่าเออมีชุดอะไรบ้าง แต่คือรอบนั้นคือแบบมันเงียบนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวย
โอ้สีขาวก็สวย
โอ้
สีดำก็สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะอันนี้ไงก่อนนะ
สวย ถ้าใส่กับเครื่องเงินนี่สวยมากเลยพี่ดา
อา ใช่ค่ะ ชุดนี้ เออเนาะ
สวยค่ะ
ชุดนี้สวย
ชุดนี้เหรอคะ
ค่ะ ชุดนั้นสวย
อืมใช่ อืมแต่จริงๆโอ้สวยอะพี่ดา จริงๆมันมีอันเนี้ย มันต้องใส่
อืมอืมอืมใส่เป็นเป็นผ้าที่เราซื้อจากหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของอ่าปากญอที่นี่เลยค่ะทำเองที่นี่เป็นกลุ่มการทอผ้าของของชาวบ้านนะคะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าร้านถ่ายถ่ายแบบ
ค่ะเชิญชม อืม
อืมสวย
เออ มันมันเป็นแบบแฟชั่นจริงๆอะกะเหรี่ยงใช่ค่ะแล้วดูเจ้าของร้านนะคะ
ใช่ใช่ มันก็เป็น
สวยมาก
อื
นี่อีกคนหนึ่งค่ะ
ม อืม
สวยไหมคะคู่กัน เนี่ยสวยเลยนะคะ ข้างหลังอันนี้เขาเป็นที่ของแม่หมดเลย
อืมสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะพอพอถ้าสมมติว่าเรามาที่ร้านปากกยอแล้วนะคะ มาใส่ชุดสวยๆ มาซื้อชุดสวยๆ แล้วก็มาดูวิวด้วยสวยมาก
อืม
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับร้านปากกยอนะคะ คือชุดผ้าทอกะเหรี่ยงนั่นเองนะคะ คือรอบที่แล้วเนี่ยมารีวิวไปแล้วนะคะ คือชุดก็สวยมาก และรอบนี้นะคะ หลังจากที่อาโควิดนะคะ เริ่มซานะคะอาแม่เขานะคะ เจ้าของร้านนั่นเองก็มีชุดใหม่ๆ มาให้พิดลองอีกแล้วนะคะ คือวันเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือเจ้าของร้านนะคะ จะมาใส่ชุดคู่กับพีนั่นเอง คือมีชุดมาใหม่เยอะมากนะคะ หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยพี่ๆถามมากันว่าเออมีชุดอะไรบ้าง แต่คือรอบนั้นคือแบบมันเงียบนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีชุดนะคะ นี่วันนี้มีชุดมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า พี่ดาอยากใส่ชุดอะไรคะ
<chuckles> แต่งงานแล้ว
เอาแต่ง <laughs> นี่เห็นไหมคะ นี่คือจัดร้านใหม่หมดเลย ชุดมาใหม่หมดเลยค่ะพี่ดาชุดนี้สวยจัง
โอ้สวย
รอบที่แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น
นี่อันนี้ชุดมูเซอ
ใช่มูเซอร์นะคะสวยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ชุดมาใหม่เยอะเลย เดี๋ยวจะไปลองชุดกันนะคะ ดูสิคะว่าจะมีชุดอะไรบ้าง เดี๋ยวเจ้าของร้านก็จะมาแนะนำนะคะ นี่นะคะก็คือผ้าชุดกะเหรี่ยงประยุกต์นะคะ ที่มาใหม่นะคะ สวยมากดูลายผ้า
เดี๋ยวพี่จะใส่ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใส่ชุดไหนดี
ใส่ชุดนี้
แล้วแต่เจ้าของร้านเลย <laughs> ให้รีวิวชุดไหนใส่ชุดนั้นหมดเลย
ลอง ลองหลาย ๆ ชุดดู
เอาค่ะ ใช่ค่ะสวยมาก อันนี้ก็มาใหม่เหรอคะแม่
สวย
ค่ะ
อันนี้ก็มาใหม่นะคะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวย
โอ้สีขาวก็สวย
โอ้
สีดำก็สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะอันนี้ไงก่อนนะ
สวย ถ้าใส่กับเครื่องเงินนี่สวยมากเลยพี่ดา
อา ใช่ค่ะ ชุดนี้เออเนาะ
สวยค่ะ
ชุดนี้สวย
ชุดนี้เหรอคะ
ค่ะ ชุดนั้นสวย
อืมใช่
อันนี้น้องพีช
อา จะเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะ?
<laughs> เดี๋ยวแม่จะใส่ชุดคู่กับหนูใช่ไหมคะ
เราให้ใส่ด้วยเหรอ
ใช่ไม่ต้องใส่กับหนูออกกล้องกับหนูค่ะ
โอเค
โอเค
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่กันด้วยได้เลยค่ะ
ขอแป๊บหนึ่งนะ
สรุปนะคะพิชก็ได้ชุดอ่าเป็นชุดผสมผสานนะคะ เสื้อก็จะเป็นของรีซอร์เอ้ย
หือม้ง
เสื้อม้งค่ะ แล้วก็กางเกงนะคะ เป็นรีซอร์นะคะ ก็ใส่สร้อยเข้าไป สวยไหมคะพี่ดา ได้เลยเนาะ อืมแต่จริงๆโอ้สวยอะพี่ดา จริงๆมันมีอันเนี้ย มันต้องใส่ไหม
อืมอืมอืมใส่คอด้วย
ใส่คอด้วยเหรอคะ
จ้ะ
ดูอลังการ เหมือนเหมือนนักร้อง พี่น้องเหมือนอะไรคะ
ศาลพระภูมิ
พี่ดา พี่ดา
งามนะพอใส่กับกางเกงนี่มันสีสันเนาะ
งาม
เออ
ก็ถ่ายถ่ายแบบ
อืม
อืมสวย
เออมันมันเป็นแบบแฟชั่นจริงๆอะกะเหรี่ยงใช่ค่ะอะดูเจ้าของร้านนะคะ
ใช่ใช่ มันก็เป็น
สวยมาก
อื
นี่อีกคนหนึ่งค่ะ
ม อืม
สวยไหมคะคู่กัน สวยแล้วนี่เป็นชุดกะเหรี่ยง
อันนี้เอ่อกะเหรี่ยงประยุกต์ค่ะ
กะเหรี่ยงประยุกต์อืม
กะเหรี่ยงประยุกต์ค่ะ
ค่ะจะเป็นผ้าใยกันชงและประดับด้วยผ้าน้ำไหลกะเหรี่ยง
เอาน้ำไหลกะเหรี่ยง
แล้วก็ตกแต่งแบบสไตล์ลูกเดือยเนาะ
ค่ะเนี่ยใส่
อืม
สไตล์กะเหรี่ยง
ผ้าใบยังเหมาะเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ตากล้องอยากเห็นมากตากล้องใส่ชุดแบบไหน <laughs> เดี๋ยวได้เห็นค่ะ เดี๋ยวได้เห็น สวยค่ะพี่ดาแต่ถ้าไม่มีนี่ก็สวยเนาะ
นะน้องไม่มีดีกว่า
ไม่มีหนูก็ว่าไม่มี
มันอยู่เตอร์กันเลยฮะ
ก็ว่า <laughs> มันดูไม่ได้โชว์เครื่องเงินนะคะ
<laughs> ใช่
ค่ะ สวยอ่ะ ได้เลย อันนี้ชุดนี้แพงไหมคะ
กางเกงอยู่ที่ สามร้อยค่ะแล้วก็ไอตัวนี้ สองร้อย
สองร้อยอืมทั้งชุด
ค่ะ
แต่กางเกงนี่คือแบบว่าผ้าใส่สบายมากอืมผ้าสั้น
ใช่เป็นผ้าฝ้ายอะค่ะ
ค่ะ
ทรงสบาย
สวยสวย เดี๋ยวเราจะไปดูวิวข้างนอกกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้ไปถ่ายรูปกันด้วยนะคะค่ะ นี่คือชุดของตากล้องของพีทนะคะพี่ดานั่นเอง สวยอ่ะ นี่เป็นกระโปรงอะไรคะพี่ดา
กระโปรงประยุกต์กระโปรงทั่วไป
ไปประยุกต์ใช่ไหม
เป็นผ้าฝ้ายย้อม
นั่นแหละ
เออ
ครามค่ะ
อ๋อเป็นผ้าฝ้ายย้อมสีคราม
อ๋อผ้าฝ้ายย้อมอืม นี่กระเป๋ากะเหรี่ยง
สวยมาก เออกระเป๋าเนี่ยสวยมาก มันมันเหมาะมากเลยอะ <laughs> แต่ละชุดที่เราไอแมทช์กันนี้เหมาะเหมาะมาก
โอเคไป
ค่ะ
เราไปถ่ายรูปกัน
สวยไปดูหน้าร้าน ตอนนี้นะคะพีทก็อยู่หน้าร้านนะคะ กับเจ้าของร้านนั่นเอง คือเจ้าของร้านของปากยอนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ
อ๋อร้านนี้จะอยู่ติดกับถนนสายเอ่อเชียงใหม่ปายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะจะ ร้านชื่อชื่อร้านอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ปากันยอ
แล้วก็ส่วนหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นแบบสังเกตได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
อืม
สวยมากแล้วก็เป็นยังไงนะคะ เป็นของโอ๊ต
อ่าเป็นเป็นผ้าที่เราซื้อจากหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของอ่าปากญอที่นี่เลยค่ะทำเองที่นี่เป็นกลุ่มการทอผ้าของของชาวบ้านนะคะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าร้าน
ค่ะเชิญชมได้นะคะ
ตอนนี้พีทก็มาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อจะพาลงไปดูข้างล่าง ข้างล่างนี่คือเป็นสวนของแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ คือวิวมันสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมันอยู่ติดกับร้านกาแฟ แล้วกาแฟก็มองวิวไปได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะนี่ชุดสวย โอ้อากาศโอ้ฝนตกหรือเปล่าคะ
กำลังมาแล้ว
กำลังมาแล้วนะคะ
อืม ปากคือ
ตรงนี้คือบ้านแบบวิถีกะเหรี่ยงดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านปากญอหมดเลยค่ะ
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะแม่
ตรงนี้ค่ะ บ้านกะเหรี่ยงแม่ปิงค่ะ
กะเหรี่ยงแม่ปิง กะเหรี่ยงขาวแล้วแม่เนาะ
กะเหรี่ยงขาว
ค่ะ
<chuckles> มีคนนำด้วยนะ
มีคนนะ
นำทาง
แล้วนี่ขุดนี่เป็นบ่ออะไรคะแม่
แต่อันนี้เลี้ยงปลาค่ะ
อ๋อเลี้ยงปลา
ช่วงนี้น้ำมันจะน้อยหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักถ้าฝนตกเยอะๆก็น้ำจะเต็มนี่เลย
อ๋อ
ค่ะ
พอเราเดินมานะคะ จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดชมวิวหรือเปล่าคะแม่
ใช่ค่ะเป็นจุดถ่ายรูป
เนี่ยจุดชมวิวถ่ายรูป อืม
ค่ะ
วิววิวโอ้ลมกำลังมาเนี่ยสวยเลยนะคะ ข้างหลังอันนี้เขาเป็นที่ของแม่หมดเลย
อืมสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะพอพอถ้าสมมติว่าเรามาที่ร้านปากกยอแล้วนะคะ มาใส่ชุดสวยๆ มาซื้อชุดสวยๆ แล้วก็มาดูวิวด้วยสวยมาก เพราะมันมีกาแฟด้วยใช่ไหมคะแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอกินกาแฟกาแฟนะคะ เราก็มานั่งดูวิวได้สวยอะสวยมากสวยมาก แล้วแม่อยากพาหนูไปดูอะไรอีกคะ
ค่ะอันนี้เราลงมาที่นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหลังร้านกาแฟเนาะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
อยากอยากนำเสนอจุดข้างหลังร้านกาแฟ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็จะพาพีชนะคะ ไปรีวิวหลังร้านกาแฟนะคะ คือวิวตรงนี้ก็ดีมากเหมือนกัน เป็นจุดที่แบบเช็คอินได้อีกที่หนึ่ง
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นรอสีเดียวกับสะพานเลย
ไม่รู้ดูไม่ออกเลย
โบ๊ะ
ก่อนนะ
อย่านะอย่าทำนะ
เราลงจะถ่ายไหม
ค่ะได้คนละคนละอัน
อันนี้เป็นหลังร้านกาแฟนะคะ
อืม
เรามีเป็นที่พักผ่อนเนาะ
ค่ะ
เวลานั่งรอกาแฟหรือว่านั่งชิลก็ลงมานั่งได้นะคะ
ค่ะ
รีบลง
ดูดีมาก
อันนี้อันนี้ปากกยอผู้หญิงอันนั้นผู้ผู้ชายเนาะ
อ๋อคู่กัน
หล่อไปหน่อย
เป็นหมอนคู่กันนะคะผู้หญิงกับผู้ชายพอมานั่งชมกินกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศไปคือวันเนี้ยลมอากาศให้มากเลยพี่ดา
ค่ะ ค่ะ
อืม ลมแรง
ใช่ค่ะลมให้ สบายมาก
บายค่ะ
หนูจะบอก <laughs> สบายจริงๆค่ะ สวยมากนะคะที่นี่ คือเป็นร้านร้านหนึ่งที่เป็นเป็นแบบว่ากาแฟที่คงความเป็นกะเหรี่ยงนะแม่เนาะค่ะใช่เพราะว่าแม่เป็นกะเหรี่ยงขาวใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยว
แต่เขาก็ยังเปิดร้านที่เป็นวิถีชีวิตของเขานะคะ คือหนูชอบมาก
ค่ะ
หนูมาที่นี่ประมาณสามครั้งละ
ค่ะ
หนูก็ยังอยากมาทุกครั้งนะคะ คือชอบมากอยู่ที่นี่คือแบบว่า มาแล้วมันได้กลิ่นอายของความเป็นกะเหรี่ยงด้วย แล้วก็มีร้านกาแฟที่ยังคงอาสร้างแบบ
ค่ะ
เป็นอนุรักษ์ความเป็นกะเหรี่ยงนะแม่เนาะ
ใช่ ก็เอ่อกาแฟนี่ก็ปลูกในหมู่บ้านปากกยอที่นี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเอาเอารับซื้อแล้วก็ไปไปคั่วไปทำแบรนด์ของตัวเราเองอะค่ะ
อ๋อ
ของร้านเราเอง
เป็นชื่อแบรนด์อะไรคะแม่
เป็นอ่าหลงกลิ่นค่ะ
หลงกรีน
หลงกลิ่นค่ะ
อืมเป็นกาแฟอะไรคะแม่
เป็นกาแฟอาราบิก้าเนี่ยค่ะ
อาราบิก้าอ๋อ
อาราบิก้าแล้วก็จะทำมีคั่วคั่วเข้มคั่วกลางก็แล้วแต่อ่าลูกค้าชอบนะคะ
ค่ะอืมคือกาแฟก็ปลูกเองนะคะ แล้วก็มาทำผลิตภัณฑ์เอง ชงเอง เป็นเจ้าของร้านเอง
ค่ะ แล้วนี้ก็มีที่ปลูกตามนี้ก็มีค่ะกาแฟเดี๋ยวนะ
อ๋อตรงนี้ก็ปลูกเหรอคะแม่
ออกลูกแล้วก็มีค่ะปีเต็มเลย
อืม
อ๋อ
เป็นถ้าต้นใหญ่นะก็ มีเก็บได้นะคะ
ค่ะ สวยมากชอบเลยมาก
ถ้าตรงนู้นมองไปไกลๆก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนปายอะค่ะ
อ๋อเห็นตรงนี้พอดีแล้วนะคะ
นู้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็ จะจะ มืดๆหน่อยเนาะ
ค่ะ ฝนมา <laughs> ลมแรงมากนะคะค่ะ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวนี้พี่ก็จะขอตัวปิดคลิปไปก่อนก็ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ
แม่ร้านก็ตั้งอยู่ทางอ่าเข้าปายเนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมาจากเชียงใหม่ก็ซ้ายมือ
หมู่บ้านแรกเลยค่ะหมู่บ้านแรกที่เข้ามาอ่าเมืองปายอยู่ซ้ายมือค่ะ
หมู่บ้านแรก ค่ะ แล้วก็แม่ก็มีเพจด้วยเพจชื่อปักกยอ
ปากายอ
ค่ะปักกยอ
ปากายอปายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเอารูปลงเพจแล้วก็แท็กที่หน้าเฟซของแม่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็รีวิวชุดได้สวยมากสวยทุกชุดจริงๆ คือทุกชุดเนี่ยเขาละเอียดมากนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละชุดทุกอย่างคือปักมือปักอะไรหมดเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือมาทุกครั้งแม่ก็ยินดีต้อนรับเราทุกครั้งนะคะ ต้อนรับแบบ เป็นมิตรเป็นเป็นกะยอ
ปากายอ ต้อนรับกันแบบปากายอเนี่ย
ใช่ค่ะ คือความเป็นกะเหรี่ยงเนี่ยไม่เคยทิ้งกันจริงๆค่ะงั้นวันนี้พี่ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel นานๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ตอนนี้ก็เดินทางจะมาถึง สามหมื่น Subscribe แล้วนะคะ เร็วมาก แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอตัวปิดคลิปไปก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ